สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ Mr.ปากกาแดงวันนี้ก็จะมา รีวิวแล็ปท็อปของผมนะครับผมซึ่งเป็นแล็ปท็อปยี่ห้อ HP ครับผม ซึ่งเป็นแล็ปท็อป HP รุ่น Pavilion นะครับผม Pavilion ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมซื้อมานานและซื้อมาได้ประมาณ สาม ปีนะครับผมราคาตอนซื้อมาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับผม สามหมื่น กว่าๆซึ่งไออันนี้ผมไม่ได้เป็นคนซื้อเองนะแม่ผมเป็นคนซื้อให้นะครับผม ก็ อย่างที่บอกไปนะ ซื้อมา สาม ปีแล้วก็ สภาพมันก็จะเก่าๆเย็นๆนิดนึงนะฮะ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะได้มาเป็นตัวแล็ปท็อปนะครับผม อันนี้ก็จะมีโลโก้นะครับผมยี่ห้อ HP นะครับผม แล้วก็ด้านเปิดจะอยู่ตรงด้านนี้ นี่กลับด้านก่อน ด้านเปิดนะฮะจะอยู่ตรงส่วนนี้ อ่า นี่จะเปิด นี่ฮะ เปิดออกมาแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น แป้นพิมพ์นะฮะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมกับไอ้ฮะตัวการ์ดหน้าจอ อันนี้นะการ์ดหน้าจอขนาดประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับผม ก็ แน่นอนครับผม แล็ปท็อปก็คีย์บอร์ดก็ต้องติดกับตัว การ์ดหน้าจอแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็มีปุ่มคีย์บอร์ดนะครับผม สามารถที่จะ พิมพ์นู่นนั่นนี่ได้นะ เหมือนคอมทั่วไปนะครับผม ส่วนตรงนี้นะฮะ จะมี นี่ชื่อรุ่นบอกอยู่นะฮะ ยี่ห้อ Pavilion นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น บาร์โค้ดนะครับผมไว้สแกนถ้าเกิดสมมุติว่าคอมมีปัญหาหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถ ติดต่อได้นะครับผม ถ้าเกิดมีปัญหาเนาะ ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ส่วนที่เลื่อนสมมุติว่าใครไม่มีเมาส์เนาะก็มาเลื่อนตรงไอ้ตรงนี้ได้นะครับผมเป็นปุ่มเลื่อนเมาส์ ส่วนตรงนี้นะครับผมไอไอเริ่มจากไอตัวข้างบนนี้ก่อนเลยนะครับผมจะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือครับผม คือสมมุติว่าเวลา คุณจะล็อกอินเข้าคอมคุณมันจะมีหลายแบบเนาะทั้งแบบพิมพ์เข้าแล้วก็ลายนิ้วมือ ซึ่งถ้าเกิดใครจะเอาลายนิ้วมือก็มาพิมพ์พิมพ์ ไอสแกนตรงนี้ได้นะฮะการล็อกอิน แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายนะครับผม เป็น Intel Core เจ็ด ไอ นะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่า แบบรุ่นอ่าไอ้นี่นะครับผม ความละเอียด ไอ อาร์ เอส นะครับผมก็ จะนั่นแหละนะครับ ก็มาดูกันตรงส่วนฝั่งด้านข้างบ้างนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ไอตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัว ไอ้นี้ครับผม ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรไอไอที่มันเสียบเชื่อมกับเมาส์อ่ะอ่านี่อันนี้จะเป็นตัวเมาส์ของผมนะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบ แล้วก็ตัวเมาส์ผมนะฮะก็จะสามารถเปิดปิดได้นะฮะอันนี้ปิดอยู่นะผมจะเปิดอ่านี่ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดปุ๊บมันก็จะมีแสงไฟขึ้นมานะฮะแสงไฟสีแดงถ้าเกิดผมปิดไฟมันก็จะหายไปนะฮะ แล้วตรงนี้นะฮะก็จะมีเป็นรูเสียบนะครับผมสำหรับ สายชาร์จของคอมซึ่งสายชาร์จของคอมนะฮะจะใช้เป็นตัวนี้ครับผม นี่ ซึ่งหัวมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย ตัวหัว แล้วเวลานั้นถ้าเกิดคุณจะชาร์จก็เสียบเข้าไปนะฮะ อ่า เสียบเป็นการชาร์จชาร์จคอมนะผมซึ่งปกติผมจะ เสียบมันเอาไว้ค้างอยู่แล้วนะครับผมเพื่อที่ผมเวลาผมเล่นแบตคอมมันจะไม่ได้หมดนะฮะ ตรงส่วนฝั่งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวด้านข้างนะครับผม ก็จะมีที่เสียบ เอช ดี นะครับผมแล้วก็ เอส ดี card แล้วก็ ที่เสียบ Type C นะครับผมแล้วก็มีรูให้ เสียบตรงหูฟังด้วยนะครับผมซึ่งไอ้รูหูฟังของผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะฮะ นี่ นี่ครับผมหูฟังของผมซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาจะเปิดคอมก็กดปุ่มตรงนี้นะฮะ นี่กด จะเป็นการเปิดคอมอ่ะเดี๋ยวผมจะกดเปิดให้ดู อาจจำเป็นจะต้องกดหลายทีนิดนึงนะเพราะเพราะว่ามันนี่อ่า ถ้าเกิดมันติดไฟขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะเป็นการเปิดคอม อ่านี่ก็จะเป็นการเปิด รอมันสักครู่นะครับอ่านี่ไง ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ จะเป็นตัวหน้าตาประมาณนี้นะครับผม กดคลิก อันนี้ผมจะเป็นตั้งไว้เป็นแบบพิมพ์นะครับผมเพื่อ ใช้ปลดล็อกนะครับผมผมไม่อยากใช้ลายนิ้วมือมันมันชอบติดขัดปัญหาผมก็เลยเลือกที่จะ ใช้เป็นไอ้นี่ดีกว่านะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมตัวคอมเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับผมใครสนใจก็ ไปหาซื้อได้นะครับผมราคา สามหมื่นบาทไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาแบบพวกตามตลาดตามแบบแฟชั่นหรือห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะเผื่ออาจจะมีอยู่นะซึ่งก็อันนี้ก็ซื้อมาสามปีแล้วเนาะราคาสามหมื่นนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ ใช้งานทั่วไปนะครับผม เล่นเกมดูหนัง เรียนทำงานนะครับผมใช้งานทั่วไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นระดับกลางเนาะไม่ได้ แรมสูงหรือว่าอะไรนะครับผมก็ คอมราคาทั่วไปนะครับผมราคาถูกๆสามหมื่น ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันยังขายอยู่หรือเปล่านะแต่ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ